ราคาข้าวเปลือกล่าสุดประจำวันที่ 22 สิงหาคม 66 ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายใน ที่แอดมินหยิบข่าวสารเรื่องราคาข้าวเปลือกมาฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านให้ได้รับทราบนะคะ ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ยังไงฝากท่านที่ยังไม่กดติดตามกดติดตามให้หน่อยค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย ราคาข้าวเปลือกความชื้นไม่เกิน 15% ข้าวเปลือกหอมมะลิราคาอยู่ที่ 15,000 บาทต่อตันถึง 16,800 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้าราคาอยู่ที่ 11,800 บาทต่อตันถึง 12,500 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกปทุมธานีราคาอยู่ที่ 13,400 บาทต่อตันถึง 14,000 บาทต่อตันค่ะ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวราคาอยู่ที่ 14,800 บาทต่อตัน ถึง 15,800 บาทต่อตันค่ะ หลายๆท่านบอกว่าราคาดี พี่ๆน้องๆสามารถคอมเมนต์พูดคุยแจ้งข่าวกันได้เนาะ ราคาข้าวในส่วนของแต่ละจังหวัดท้องถิ่นของท่านเป็นอย่างไร ช่วงนี้ก็ราคาประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวรอช่วงเก็บเกี่ยวว่าราคาจะลงหรือไม่ คอมเมนต์พูดคุยแจ้งข่าวกันได้ คลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ